วัสดีครับ ผมเคแมนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้มาดูเสื้อลายแมนนะครับ ว่าเสื้อลายแมนผมเนี่ย เป็นเสื้อลายแมนที่ไม่เหมือนใคร นี่เป็นเสื้อลายแมนเก่าที่ผมเคยขับนะครับ ขับมาหลายปีนะครับ น่าจะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับแล้ว น่าจะไม่ได้ขับอีกแล้ว เพราะรหัสเข้าไม่ได้แล้วนะครับ นี่เป็นเสื้อลายแมนนะครับ ที่ผมเคยใส่ขับนะครับ เสื้อครับ คัสตอมที่ผมใส่นะครับ โอ้โห ดูสภาพครับ เออ ตำนานขนาดไหนครับ ตำนานไม่นานไม่รู้ ตำจนเละ เสื้อลายแมนตัวนี้นะครับ นี่เป็นเสื้อลายแมนของผมนะครับ นี่นะครับ ใส่มาจนเก่าครับ เป็นลายแมนมังกรครับ ผมเด็กเด็กเอ่อ แถวสปครับ แมนแมนมังกรครับ วิ่งจนนะ มังกรปีกขาดนะนี่ก็เลย รอยปีกขาด ด้านหลังนะ รอยปีกขาด และนี่ก็จะมีอะไรนี่ครับ แดดจะร้อนแค่ไหนเราก็ อมยิ้มสู้ครับ กุหลาบแดงครับ สภาพเสื้อก็ เราจะมาดูรายละเอียดของมังกรของผมนะครับ เสื้อคอสตอมผมเป็นไง เสื้อลายแมนในตำนานครับตัวนี้นี่ ด้านหน้ามังกรนะครับ ใครเคยเห็นผมบ้างนะครับ ผมเป็นน่าจะเป็นคนคนเดียวนะ ที่มีลายแมนมังกรนะด้านหลังครับ มังกรพันแขนครับ นี่ ด้านนี้ไม่มีนะ ไม่มีรอย มีแค่รอยขาดแล้วเนี่ย จะมีอันนี้แทนนะครับ ได้เขาขาดเล็กๆนะ
ตอนนี้ฉันไม่ได้รัก
แปะเขาขาด
เธอคงไม่อินและไม่ได้จำ
ได้ขาดอีกนะครับ
ทั้งที่อันที่จริงเธอโยกย้ายอยู่ในครับ
นี่ ชื่อ หายไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโลโก้นะครับ
ผมคงไม่ได้ชิดและเธอจะยิงอยู่ในยามหน้าเธอคงโยกย้ายเธอสับโคกอยู่ในครับ
นี่ก็จะผมก็จะส่งมอบเสื้อตัวนี้ให้พี่ผมต่อเลยนะครับ เพราะว่า เสื้อตัวนี้ ผมก็ให้พี่เข้าไปคงไม่ได้ขับแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นเสื้อในตำนานตัวหนึ่งที่สู้มากับผมกับช่วงที่เป็นไรเดอร์ ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ขับอย่างเดียว ผมทำหลายอย่างนะครับ หลายหลายแบรนด์ วิ่งหลายแบรนด์ พูดตรง นี่ใส่แบบทนุถนอมแล้วนะฮะ จริงหรือเปล่าทนุถนอมฮะ ไม่ค่อยได้ใส่อะ ผมมันพวกไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าหยอกหยอกผมมัน ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อตัวนี้เท่าไหร่ แต่ก็ ยังไงที่ใครดูอยู่นะฮะ มันจริงๆแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ ตัวที่มันขาด ตัวนี้ก็คือหนึ่งตัวนะครับ ของ Line man ที่สู้มาด้วยกัน รอบที่สองบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่อินและไม่ได้จำทั้งที่อันที่จริงเธอโยกย้ายอยู่ในครับผมคงไม่ได้ชินแต่เธอใจจริงอยู่ในชาติและเธอคงโยกย้ายใส่สะโพกอยู่ในครับ